สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม ต้อนรับเข้าสู่รายการดาราเดลี่บันเทิง WeekEND กันอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้คุณธันรดาของเราไม่อยู่ เตยเลยต้องขอรับหน้าที่ดำเนินรายการแทนกันก่อน พบกัน 17 นาฬิกาเป็นต้นไปทาง Facebook daradaily.com และ YouTube daradaily official นะคะ ส่วนใครที่อยากรู้ข่าวสารของใครก็สามารถคอมเมนต์มาบอกเรากันได้เลยค่ะ และวันนี้เราเนี่ยจะพาไปพูดคุยกับศิลปินกลุ่มที่มากประสบการณ์อย่างวง Tragedy of Murder ที่วันนี้นะคะ พวกเขาจะมาพร้อมกับซิงเกิลใหม่ล่าสุด Throw the Crown นะคะ ว่าแต่การทำงานของซิงเกิลนี้เนี่ยจะยากง่ายยังไงบ้าง และแต่ละคนเนี่ยจะมีส่วนร่วมมากน้อยแค่ไหน ไม่รอช้า เราไปพูดคุยกับหนุ่มๆพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับดาราเดลี่ครับผม พวกเราวง Tragedy of Murder จากค่าย Warm Records นะครับผม ผมเจครับผม
ผมเบสมือกีตาร์นะครับ
ผมนันมือกีตาร์ครับ
ผมเบสมือเบสครับ
บอสกีตาร์เหมือนกันครับ
ซิงเกิลชื่อเพลงว่า Throw the Crown ครับผม เป็นซิงเกิลที่ 2 แล้วที่เราทำกับค่าย Warm Records ครับผม ที่มาที่ไปของเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ได้รับแรงบันดาลใจจากซีรีส์เรื่อง Game of Thrones นะครับผม ซึ่งเราเอาคำว่ามงกุฎอะครับมาเป็นตัวแทนของคำว่าอีโก้ครับผม ถ้าเราไม่สามารถปล่อยวางอีโก้ได้ เรื่องราววุ่นวายต่างๆ มันก็จะย้อนมาเป็นผลกระทบต่อทั้งตัวเราเอง แล้วก็คนรอบข้างจนทำให้มันเกิดความเดือดร้อนไปหมดเลยครับผม
ผมเหรอครับ ก็จะเป็นเรื่องทั่วไปเลยอะครับ การทำงานการอะไรอย่างเงี้ยครับทำผลงานออกมาบางครั้งเราก็ต้องพยายามใช้หลาย ๆ มุมมองมองมันออกมาครับ เราจะไม่เอาตัวเองเป็นที่ตั้ง
ก็ของผมก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำงานของทุกวันนี้ครับ บางทีเราอยากจะแนะนำอะไรบางอย่างที่มันดีกว่า แต่เขาคนที่เราอยากแนะนำด้วยดันบอกว่าเรารู้อยู่แล้วไม่ต้องไปแนะนำเขาอะไรเงี้ยให้มันเสียเวลา แล้วเขาก็ทำพลาดในที่สุด
ของผมก็คล้ายๆครับของพี่นันเลยครับเรื่องการทำงานแล้วก็เป็นส่วนใหญ่ก็เป็นแบบเอาตัวเองเป็นหลักไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับเรื่องความคิดของตัวเองตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาลอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็จะเจอเหมือนพวกพี่ครับ เป็นเรื่องงานซะส่วนใหญ่ครับ
ถ้าในวงทำมาเมื่อก่อนอาจจะมีครับ แต่ทุกวันนี้คือมันปรับกันหมดแล้วครับ พอเรามีรูปแบบการทำงานที่ชัดเจน มีระบบอะไรที่ชัดเจนทุกวันนี้มันคือกลายเป็นว่าทุกคน brainstorm กันทำงานร่วมกันหมดเลยครับ ตอนนี้คือว่าทีมเวิร์กแน่นปึกมากๆครับผม
ฝั่งดนตรีนะครับก็ เพลงนี้เป็นเพลงที่เราทำกันมาตั้งแต่สมัยโควิดรอบแรกที่มาครั้งแรกเลยครับแล้วเราก็มารวมตัวกันทำเพลงแบบใส่แมสทำเพลงกันอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็โจทย์กันค่อนข้างท้าทายก็คือตอนนั้นเนี่ยเพลงแนวฮิปฮอป trap กำลังมาก็เลยมานั่งคิดกันว่าเอ๊ะเราจะเอาแนวตรงนั้นน่ะมาใส่ในเพลงแนวโหดๆอย่างเราได้ไหมอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็ค่อยๆตีโจทย์กันขึ้นมาโดยการเขียน beat ของ trap ขึ้นมาก่อนแล้วก็เล่นกีตาร์ตามอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของเพลงนี้ขึ้นมา
ใช่ครับพอ part ดนตรีเสร็จปุ๊บก็มา part เนื้อร้องครับผมก็เพลงนี้ก็อ้างอิงจากดนตรีมาก่อนเลยเพราะว่ามีอิทธิพลของกลิ่นของดนตรีฮิปฮอปแล้วก็ trap เข้ามาเพลงนี้ก็เลยมีการเรียบเรียงท่อนการร้องครับการวางเนื้อแบบสไตล์แรปผสมผสานเข้าไปกับดนตรีดั้งเดิมของพวกเราด้วยครับผมแล้วก็ฝั่งเนื้อเนี่ยเราก็ได้โปรดิวเซอร์คือพี่โอ๊คมือเบสวง Big Ass นะครับผมที่มาช่วยขัดเกลาตัวเนื้อเพลงให้มันสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นด้วยรวมถึงพี่โอ๊คก็ช่วยดูแลส่วนของดนตรีทั้งหมดให้มันแบบลงตัวมากยิ่งขึ้นด้วย ร้องเป็นแรปแล้วผมอาจจะไม่ได้ใช้เสียงว้ากแบบร้องแบบเป็นท่อนแรปแล้วกันครับ Now I stuck in cave with no light no babe waiting to the grave Now I cannot control but I'm not my own but I'm like the cone อ่ะประมาณนี้ครับผมจะมีการเล่นคำลงท้ายคำพ้องเสียงพ้องรูปกันนะครับผมแบบพวกแรปเปอร์ที่เขาแบบชอบแต่งกันประมาณนั้นครับผมเอาเทคนิคแบบนี้มาใช้ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยครับผมด้วยแนวดนตรีเราเป็นแนว deathcore ครับพื้นที่จำกัดในบ้านเราคนฟังมันถือว่ายังเป็นคนที่กลุ่มน้อยมากๆถ้าเทียบกับดนตรีแนวอื่นๆเพราะมันอาจจะเป็นดนตรีที่หนักเกินไปที่แบบคนอื่นแบบจะฟังไหวเราก็เลยมองภาพในมุมกว้างครับผมเพราะว่าแฟนเพลงเมทัลมีอยู่ทั่วโลกเลยครับผมเราก็เลยพยายามแบบสื่อสารให้มันได้วงกว้างมากที่สุดซึ่งเราก็ประสบความสำเร็จเพราะว่าเรามีแฟนจากเพื่อนบ้านอย่างไม่ว่าจะเป็นเมียนมาอินโดนีเซียมาเลเซียหรือว่าพี่น้องสปป.ลาวอะไรอย่างเงี้ยครับก็เข้ามาฟังเพลงของพวกเราได้ครับแล้วก็สามารถสื่อสารถึงพวกเขาได้โดยตรง ตัวปกเราก็ส่งไปให้อันนี้ถือว่าเป็นผู้ออกแบบชื่อว่าน้ำสิงนะครับงานนี้เขามา collab กับทางพี่โอ๊ค Big Ass พี่โอ๊ค Big Ass ก็อีกมุมหนึ่งเขาคือศิลปินที่ชอบวาดภาพเหมือนกันครับผมเขาอยากทำงานร่วมกันมานานแล้วต้องเท้าความก่อนว่าพี่น้ำสิงเนี่ยเป็นศิลปินไทยที่ออกแบบลายเสื้อกับวงระดับโลกเยอะแยะครับไม่ว่าจะเป็น Slipknot AC/DC นะครับ Rob Zombie Scorpion เนี่ยวงร็อกยิ่งใหญ่เยอะแยะมากมายซึ่งเราก็ภูมิใจแล้วเราก็อยากจะร่วมงานกับเขาซึ่งเราร่วมงานกับเขาลายเสื้อนี้เป็นลายที่3แล้วครับแต่ว่าลายนี้มันพิเศษที่สุดก็คือเขาไม่เคยร่วมงานกับใครมาก่อนครั้งนี้ก็เลยได้มาร่วมงานกับพี่โอ๊ค Big Ass ซึ่งพี่โอ๊คก็ไม่เคยทำงานศิลปะร่วมกับใครมาก่อนเหมือนกันครับผมก็เลยเขาก็เลยเอาเพลงไปฟังแล้วก็ตีโจทย์ออกมาเป็นภาพอย่างที่เห็นออกมานะครับผมแล้วก็ถูกทำมาเป็นแบบลายเสื้อจัดจำหน่ายด้วยเช่นเราเชื่อใจในฝีมือมากครับแล้วนอกจากที่จะมี artwork แล้วก็จะมีภาพถ่ายของวงด้วยครับผมซึ่งวงก็เป็นคนคิดคอนเซปต์กันเองทั้งหมดตัดชุดกันเองลงมือลงแรงกันเองทั้งหมดครับผมแล้วก็ได้พี่บอม Retrospect มือเบสวง Retrospect ครับมาเป็นคนถ่ายภาพให้ครับก็จะเป็นภาพออกแนวโกธิกผสมกับความแฟนซีแล้วความ dark ที่ผสมผสานกันซึ่งตีโจทย์ออกมาจากตัวเพลงเช่นกันครับผม การดูแลเสียงอันนี้ก็โดยส่วนตัวแล้วเป็นคนที่ไม่ได้ สูบบุหรี่หรือว่าดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อยู่แล้วครับผมซึ่งตรงนี้ก็เลยจะ save ตัวเส้นเสียงของเราได้เยอะเลยทีเดียวครับผมแล้วก็หลักๆเลยอีก2อย่างก็คือต้องพักผ่อนให้เพียงพอครับแล้วก็ต้องดื่มน้ำให้เยอะๆด้วยครับผมตรงนี้ก็จะช่วยให้เรามีเสียงที่ร้องออกมาได้แบบเต็มพลังได้มากยิ่งขึ้นครับผม
ก็ที่มาที่ไปก็ค่อนข้างแปลกประหลาดนิดนึงครับก็คือวงไปเจอผมกับเจเนี่ยเป็นสมาชิกดั้งเดิมแล้วก็ไปเจอกันที่มหาลัยบ้านสมเด็จเจ้าพระยาครับตอนเข้าปีหนึ่งตอนนั้นเขาให้น้องๆเนี่ยรุ่นใหม่ปีหนึ่งเนี่ยเขาให้ทำป้ายชื่อมาผมก็เลยทำป้ายชื่อเป็นกีตาร์7สายขนาดเท่าจริงแขวนขึ้นรถเมล์สะพายขึ้นไปตั้งแต่บ้านไปจนถึงมหาลัยครับแล้วก็ไปเข้าร่วมกิจกรรมของเอกเจเขาก็เห็นแล้วก็มือกีตาร์คนเดิมที่ชื่อแบงค์เขาก็เห็นเขาก็เลยว่าเฮ้ยนายชอบเล่นกีตาร์เหรอนายเล่นแนวอะไรแล้วก็อ๋อจริงๆอยากเล่นเมทัลนะไม่เคยเล่นเลยมันสนุกดีอะไรเงี้ยฟังแล้วมันเฮ้ยนายมาเข้าวงเราสิก็รวมตัวกันซ้อมคนชื่อแบงค์ไม่มาเป็นที่มาของวงตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาเพราะว่าแบงค์ออกจากวงไปแล้วแต่ว่าสมาชิกที่เหลือยังอยากเล่นกันอยู่จริงๆก่อนหน้านี้มีมือเบสกับมือกีตาร์เก่าอีกคนนึงซึ่งติดภารกิจแล้วก็ออกจากวงไปแล้วก็มาเป็นสมาชิกคนลำดับถัดไปก็คือน้องเบสครับ
ก็รู้จักกับวงมาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วครับ แล้วก็รู้จักกับพี่เจตพี่นันมา แล้วก็มีการชวนกันเนอะตอนนั้นผมก็ว่างๆด้วยกำลังเรียนปี2ปี3พี่เจตพี่นันก็ทัก Facebook มาชวนว่าโอเคไปทำวงดนตรีด้วยกันไหมเราก็ตกลงชื่นชอบในตัวพี่ๆเขาอยู่แล้วครับ ก็มาได้ทำด้วยกันถึงทุกวันนี้
ของผมก็ เคยมี ทำวงแบบนี้อยู่แล้ววงหนึ่งแล้วทีนี้ เหมือนวงผมเขาจะขาดมือกีตาร์คนหนึ่งก็เลย มาให้พี่นันเนี่ยไปช่วยเล่นเล่นกันมาสักพักหนึ่งวงผมเนี่ยเริ่มไม่ค่อยว่างกันก็เลยแบบยุบวงไปมาถามว่าเออว่างไหมช่วยเล่นให้หน่อยก็เลยไปเลยแล้วก็อยู่ยาวๆเลยครับอยู่วงยาวๆเลย
ตอนเข้าวงก็คือจะมีงาน Rock Alarm ครั้งที่2พี่ๆในวงเขาต้องการมือกีตาร์คนที่3เพื่อแบบรายละเอียดของวงนะครับคราวนี้พี่นันก็แบบบอสมาช่วยวงเล่นหน่อยได้ไหมแค่ช่วยนะครับคนยืมอะไรเงี้ยครับคราวนี้เราก็ฟอร์มซ้อมกันหนักเลยพอไปเล่นบนเวทีนี่เลยครับพี่เจทุกคนครับยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ของพวกเราบอสโดนหลอกให้มาช่วยแล้วก็ดึงเข้าวงครับ
ครับผมก็นั่นแหละครับประกาศหน้าเวทีเลยน้องก็งงแต่ก็นั่นแหละครับกลายเป็นสมาชิกที่ลงตัวตอนนี้ก็ คงก็เล่นกันมาจริงๆก็ตอนนี้ก็15ปีแล้วครับตั้งแต่ที่เรียนบ้านสมเด็จตั้งแต่ปี1กันเลยครับผม ผมพูดถึงเบสแล้วกันเบสก็เป็นคนค่อนข้างจะ sensitive นะครับแต่ก็เป็นคนที่มีไอเดียสร้างสรรค์ครับผมแล้วก็ปิดห้องเงียบได้ครับนอนคนเดียวได้เงียบๆเลยครับผมไม่ต้องมีปัญหากับใครนะครับผมเวลาออกทัวร์นะครับโอเคครับผม
พี่นันก็เป็นพี่ชายที่น่ารักครับ คอยให้คำปรึกษาน้องๆอยู่ตลอด จะคอยขัดเกลาเคาะทั้งในเรื่องระเบียบวินัยของคนในวง แล้วก็ทางด้านดนตรีเขาก็จะช่วยเราได้เยอะเลยครับ
น้องเบสนะครับสำหรับผมก็เป็นน้องที่น่ารักแล้วก็เป็นน้องที่มีอะไรเซอร์ไพรส์ในตัวเองหลายอย่างแล้วก็เป็นคนที่ถ้าใจขึ้นแล้วน้องมาเต็มจริงครับคือพลังเหลือล้นเป็นคนขี้เล่นน่ารักบางทีก็แบบนะนิดนึง แต่น้องน่ารักนะครับน้องเป็นคนดีสำหรับผมครับ
พี่ผมก็ค่อนข้างเคร่งเรื่องงานก็ <laughs> จะคอยตบผมทำงานที่เหลือให้มันเสร็จเขาจะเป็นคนเจ้าระเบียบคอยนึกถึงคนในวงก่อนเลยว่า เตรียมอะไรทำอะไรทำงานอะไรขั้นต่อไปคอยเคาะหลังบ้านอีกทีหนึ่งครับ
ผมก็พูดถึงพี่เจตก็คือบุคคลที่อันตรายที่สุดในวงนะครับ
ก็ ฝากช่องทางนะครับก็คือ Facebook YouTube IG Warm Record นะครับแล้วก็ Facebook YouTube IG Tragedy of Murder แล้วก็ผลงานเพลงของเราก็จะอยู่ทางช่องทางสตรีมมิ่งทั้งหมดเลยตอนนี้ครับผม
ครับผมก็ฝากเพลง Throw The Crown ด้วยครับ แล้วก็ merchandise ล่าสุดของเรา นะครับผมก็ติดตามดูได้ที่เพจวง Tragedy of Murder แล้วก็กีตาร์ของพวกเราครับ สปอนเซอร์หลัก ที่พวกเราเป็น endorser แบรนด์อะไรครับ
แบรนด์ Schecter นะครับสามารถหาซื้อหรือสอบถามได้ที่เพจ Facebook Inter Music นะครับ
โอ้โห เรียกว่าเป็นการทำงานการร่วมมือกันที่ลงตัวสุดๆเลยค่ะคุณผู้ชม แต่ละคนเนี่ยก็เต็มที่ในส่วนของตัวเองที่ได้รับมอบหมาย เชื่อว่า Throw The Crown นะคะ เพลงนี้จะต้องถูกอกถูกใจชาวร็อกกันอย่างแน่นอน ว้ากสุดสแวักแก๊กสุดไปเลยค่ะคุณผู้ชม
แต่ก่อนที่เราจะจากกันไปเรามีสิ่งดีๆที่อยากจะมานำเสนอและบอกต่อ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบูมคอลลาเจนพลัสตัวนี้เลยค่ะ สำหรับบูมคอลลาเจนพลัสบอกเลยว่าเป็นมากกว่าคอลลาเจนทั่วไป เพราะเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ช่วยดูแลทั้งสุขภาพผิว ผม เล็บ และสุขภาพร่างกายอย่างครบวงจร ให้คุณดูดีจากภายในสู่ภายนอก ด้วยคุณประโยชน์จากสารสกัดที่มีมากถึง 36 ชนิด ที่สำคัญนำเข้าจากต่างประเทศจากทั่วทุกมุมโลกอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนไตรเปปไทด์จากปลา ผงพีช ใยอาหารจากแอปเปิล สารสกัดจากตระกูลเบอร์รี่ แถมรสชาติผลไม้นะคะ อร่อย ทานง่ายมากๆค่ะ สำหรับราคาบอกเลยว่าใครๆก็สามารถจับต้องได้ 1 กล่องนะคะ ปกติราคา 890 บาท แต่เราไม่ขายค่ะ เราขายเพียง 590 บาทเท่านั้น สนใจกดมาเลยค่ะที่เบอร์ 0863225436 ช้าอดหมดนะคะ
เอาละค่ะคุณผู้ชม เผลอแป๊บเดียวก็หมดเวลาของรายการดาราเดลี่บันเทิง WeekEND แล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ครั้งหน้าทาง Facebook daradaily.com และ YouTube daradaily official ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ